สุดจัดลิซ่าอยุธยาไลค์โหดมาก สื่อญี่ปุ่นพูดถึงแบบนี้ค่ะ ทางด้านของพระเอกหนุ่มแพทริกนะคะ รวมถึงไคห่าวมากดไลค์อย่างไว ถึงโอซาก้ามีซึ้ง สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ คลิปนี้แอดพาทุกคนมาอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับน้องลิซ่ากับอยุธยากันสักนิดนึงค่ะลิซ่าทำอยุธยาฟีเวอร์มากๆ ก็หลังจากที่น้องได้มาลงรูปเที่ยวกรุงเก่านะคะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมื่อครั้งที่น้องได้มาประเทศไทยนะคะ มาทั้งหมด 7 วันอย่างคุ้มค่าค่ะ ก็มาลงรูปท่องเที่ยวก็ทำฮือฮาเป็นที่จับตามองของสื่อไปทั่วโลกค่ะคือน้องได้มาลงรูปเซตนี้เพียง 3 วันนะคะ ยอดไลค์แตะอยู่ที่ 10,300,000 กว่าไลค์ค่ะ ในระยะเวลาอันรวดเร็ว ยอดคอมเมนต์แตะ 60,000 กว่าคอมเมนต์ด้วยกันค่ะ ก็มีทั้งคนไทยรวมถึงต่างชาติก็มาเม้นต์กันสนั่น โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นยอดไลค์ที่พุ่งสูงขึ้นในระยะเวลาอันรวดเร็วมากๆค่ะทั่วโลกต่างก็รับรู้พระนครศรีอยุธยาค่ะ กับความใส่ผ้าสิ้นไทยนะคะ ก็ทำเอาโซเอาขายหมดในระยะเวลาอันรวดเร็วค่ะ เป็นการสั่งจองล่วงหน้า 1 เดือนกันเลยทีเดียวค่ะ ซอฟต์พาวเวอร์ขั้นสุดนะคะ ทั้งการท่องเที่ยวด้านอาหารสถานที่นำรายได้สู่ชุมชนอย่างแท้จริงนอกจากนี้นะคะ ทางสื่อทั่วโลกต่างก็ลงข่าวนี้หนักมากเช่นเดียวกัน ออกทั้งสื่อไทยสื่อนอกเว็บไซต์นิตยสารชื่อดัง ต่างก็ลงข่าวเกี่ยวกับลิซ่าเที่ยวกรุงเก่าที่อยุธยาค่ะ ทางสื่อนอกต่างก็ตีข่าวรัวจัดรวมถึงทางสื่อญี่ปุ่นค่ะ ต่างก็ลงข่าวก็บอกว่าลิซ่าแบล็คพิงค์สวมใส่ชุดโบราณที่กำลังลุกฮือมากในตอนนี้นอกจากนี้ยังค้นพบว่าทั้งร้านค้าและคำสั่งซื้อก็มียอดที่ถล่มทลายทุกคนซื้อตามลิซ่า ต่อมาค่ะน้องก็ได้มาลงรูปขอบคุณแฟนบริงที่โอซาก้านะคะ ประเทศญี่ปุ่นบริงโอซาก้าฉันสนุกมากเลยค่ะ หัวใจของฉันพองโตมาก เต็มไปด้วยความตื่นเต้น ฉันตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้มาที่นี่ ฉันจะไม่ทำให้พวกคุณผิดหวัง ฉันรักคุณมากตามด้วยหัวใจสีชมพูค่ะ หวานพิงค์กับ 10 รูปสวยๆจุกๆนะคะ กับความเที่ยวเล่นชุดเขียวเหนี่ยวใจนะคะ ก่อนขึ้นคอนแล้วใครเอ่ยค่ะ เป็นแฟนคลับตัวยงมาเม้นอย่างไวนะคะ รวมถึงมากดไลค์ก็คงหนีไม่พ้นน้องไข่ฮาวนะคะ FC ตัวยงค่ะ มาทั้งไลค์มาแสดงความคิดเห็น แถมยังตามไปดูคอนเสิร์ตอีกด้วยค่ะ แล้วก็ยังมีพระเอกหนุ่มแพทริกนะคะ FC ตัวยง ก็เข้ามากดไลค์อย่างไวค่ะ ก็ยังไปตามดูคอนเสิร์ต Blackpink ที่ผ่านมา แถมเจ้าตัวก็ยังบอกตลอดนะคะว่าอยากร่วมงานอยากเจอน้องลิซ่านั่นเองค่ะ คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ เช่นเคยทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ